ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับวันหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องวันศุกร์ที่สิบสอง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของ อาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับเอาก่อนสิเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ วันพุธที่สิบมกราคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองเก้าแปด สามเก้าหนึ่ง ครับส่วนเลขล่างก็ออกแปดสามพี่น้องเนาะ ครับ ครับของอาจารย์ชมพู่งวดที่ผ่านมาก็ เข้าตะเลขวิ่งนะพี่น้อง ครับงวดวันที่สิบมกราคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาอชมพู่ ครับบนล่างวิ่งรูดสองกับสาม กับมาสามนะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่มีสามสี่สามห้าสามหก ครับเลขไปออก แปดสาม ล่างนะครับ เอากับว่ากันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขวิ่งเลขนั่นของเก็บ อาจารย์ชมพู่ก็ยังเดินดีอยู่ นะครับ เอามื้อนี้พอเตรียมมามาติดตามเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ครับ ครับวันศุกร์ สิบสอง สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาอชมพู่นะครับ บนล่างนะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูด สองกับสามนะครับ ครับสองกับสาม เก๋เป็นโมเน้นให้เนาะครับเนาะ ครับจับคู่นะครับ ครับหลักสองสองสอง
ว่าตังหมุนคุณลงคนเป็นคนเมียว่าหาไปนั่ง
สองหนึ่ง
บอกว่าเขาเข้าใจ ทำงานไปโทษกับพวกอะไรก็เป็นเรื่องพวกที่มันไม่เข้าใจพวก นอนที่จะขึ้นกัน
สองแปดนะครับ ครับส่วนหลักสาม สามสอง สามหนึ่ง สามแปดนะครับ ครับก็มีเน้นให้เนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์ชมพู่เน้นเนาะครับเนาะ
เนี่ย เยอะอะไรแบบนี้ เอาไปเราจะไหว
สองสอง สองหนึ่ง นะครับ หลักสาม สามสอง สามแปดนะครับ ครับก็ถือว่าบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะหกหางนะครับ แต่ว่าอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเอามื้อนี้นะครับเนาะวันศุกร์ที่สิบสอง มกราคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาอชมพู่นะครับ บนล่างวิ่งรูดสองกับสาม แต่ว่าสองสามสามสองมันจับคู่กันมานี่พี่น้อง ก็มีสองสองสองหนึ่งสองแปด สามสองสามหนึ่งสามแปดเนาะครับเนาะเน้นสองสองสองหนึ่ง สามสองสามแปดนะครับเหลือสองหางพี่น้อง <laughs> เอามักสอบตัวเด็กก็อย่าลืมนะครับเด้อกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเขาปังปังคอย เอฟ ซี ได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ
อันนี้เป็น
ครับเอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาขอให้ ปังๆเนาะพี่น้องเนาะ เข้าตรงๆนะครับแต่ว่าสามแปดออกแปดสามแล้วจะมาอีกบ่พี่น้อง ครับจะวิเคราะห์เอาเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้เดินนะครับ
หลายคนหลายคน
ครับเอาเขามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
บอกมันไปเอาเขามาให้
ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะครับเนาะ
ปุ่นล่ะ
ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภ ครับขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม